สวัสดีครับ ช่อง TANTAWAN เรื่องเล่าผี วันนี้เรามีเรื่องผีมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง ทางลัดขึ้นเหนือ กลับไปใน10 ปีก่อน ตอนที่ผมเข้ามาทำงานในกรุงเทพ โดยพักร่วมกับเพื่อนๆหลายๆคน ช่วงปลายปี พี่ชายของเพื่อนมีโปรแกรมเที่ยวแบบไม่ได้วางแผนมาก่อน ทำให้เราพลอยปฏิเสธไม่ได้ไปด้วย โดนเพื่อนรั้งไปเที่ยวด้วยกัน แถมยังบ่นอีกว่าไปฟรีทุกอย่าง เพราะพี่ชาย support ถ้าไม่ไปไม่รู้จะว่ายังไง เราก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ เลยต้องกลับมาบ้านแพ็คกระเป๋าเตรียมออกเดินทางในช่วงเย็นวันนั้นเลย โดยพี่ชายบอกพวกเราว่า ขับรถไปช่วงเย็นแล้วเราก็จะไปถึงในช่วงเช้า และได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอดดอย ซึ่งก็ทำให้พวกเราแอบตื่นเต้นกันมาก ด้วยความที่เป็นเทศกาลนี้เอง พี่ชายเลยหาเส้นทางลัดเพื่อหลีกเลี่ยงรถติด ซึ่งก็มีหลายเส้นทางอยู่ด้วย ด้วยความที่พี่ชายเพื่อนทำงานในระดับหัวหน้าสาขา มักจะเดินทางออกต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆ ตอนออกรถในช่วงเย็นพวกเราตื่นเต้นกันมาก จนลืมเรื่องการสัญจรที่ยากลำบากไปเลย แต่พอดูเหมือนเริ่มมืดหน่อยๆ ความตื่นเต้นก็ค่อยๆลดลงไป เพื่อนบางคนก็เริ่มหลับ บางคนก็ฟังเพลงวนไป จนเราที่อาสานั่งหน้าเป็นเพื่อนพี่ชาย เพื่อดูเส้นทางเราก็นั่งมองสองข้างทาง ด้วยความวังเวพิลึก แอบนึกในใจว่า เป็นเราที่ชอบขับรถกลางวันมากกว่า แต่พี่ชายก็บอกว่ากลางคืนรถจะน้อยอากาศก็จะเย็นสบายไม่ร้อน แต่เราก็ว่ามันดีอย่างเสียอย่างจริงๆ เพราะโดยเส้นทางลัดที่พี่ชายพามานั้น มีแต่ต้นไม้ใหญ่สองข้างทาง ป่าเขาดูรูปร่างแปลกพิลึก ขณะที่พี่ชายขับรถไปเรื่อยๆตามเส้นทางสายเหนือ และด้านหลังก็เริ่มหลับไหลกันไปหมด เราเฝ้ามองทาง แม้จะแอบง่วง แต่ก็หลับไม่ลง ถึงขณะนั้น พี่ชายออกปากว่าถ้าง่วงก็อย่าฝืน แต่เรากลับคิดว่า ถ้าหลับได้ในเวลานั้น คงจะเป็นการฝืนหลับตาซะมากกว่า ขณะที่พี่ชายขับรถไป เราเริ่มสังเกตเส้นทางนั้นเริ่มแคบลงไปเรื่อยๆ จากถนน4เลน ค่อยๆเล็กลง จนเกือบเป็นเลนวิ่งสวนกัน ขณะที่พี่ชาย ยังขับรถด้วยความเร็วปกติ ที่ทำให้เราอุ่นใจไปมาก เพราะปกติจะไม่ขับรถเร็วมากนัก แต่ก็ถึงอย่างนั้น ก็มีหลายๆเหตุการณ์ ที่ชวนทำให้เราขนลุกขึ้นมาได้ บนถนนสายนั้น เราจำได้ว่าช่วงหนึ่งที่พี่ชายขับรถไปเรื่อยๆนั้นได้มีรถของเพื่อนร่วมทางคันหน้า เป็นรถกระบะแบบไม่มีหลังคา ก็ยังไม่แปลกใจว่า ยังอุตส่าห์มีรถโดยสารนั่งมาด้านหลัง ทั้งที่อากาศด้านนอกหนาวเย็นมาก และมีลมแรงจนกระทั่งทำให้รถพี่ชายเราโยกได้ เพราะเป็นรถเก๋งไม่ใหญ่โตนัก และจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เป็นเพราะรถกระบะคันหน้าเหยียบเบรกบ่อยเกินไป พี่ชายก็เลยขับรถประชิดเพื่อจะแซงไปในจังหวะที่แซงได้ แต่ในขณะที่แซงขึ้นไปนั้นเอง จู๋ๆเราก็ได้ยินเสียงบึ้ม และเสียงมันดังมาก เหมือนลักษณะอะไรบางอย่างระเบิดจากนั้นไม่นาน เราก็ได้เห็นกลุ่มควัน
พร้อมกับรถคันดังกล่าวซายไปซายมาเหมือนกับการสูญเสียการทรงตัว ก่อนจะกลิ้งลงข้างทางหายวับไปกับป่าหญ้าสูงๆนั้น ยอมรับว่าตอนนั้นเราตกใจกันมาก ไม่เว้นแม้แต่เพื่อนๆที่นั่งอยู่เบาะด้านหลัง ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตามเสียงที่ได้ยินนั้น แสดงว่าเราไม่ได้อุปทานกันไปเอง หรือถ้าอุปทานจริงๆ คงเป็นอุปทานหมู่แน่ๆ ตอนนั้นพี่ชายค่อยๆเปิดไฟฉุกเฉินชิดข้างทาง พวกเราชะเง้อมองขณะที่พี่ชายเดินออกจากรถไปพกไฟฉายไปด้วย แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก แม้ว่าเราจะชะเง้อมองยังไง ก็ไม่เห็นวี่แววรถคันดังกล่าว และได้ยินเสียงเรียกร้องขอความช่วยเหลือใดๆ ทุกอย่างมืดและเงียบสนิท ถ้าไม่ได้ยินเสียงหมาในละแวกนั้นเห่าบ้างหอนบ้าง ตามประสา โชคดีที่เป็นพี่ชายที่กล้าหาญพอ ที่กล้าลงไปดูอย่างรวดเร็ว หวังจะช่วยคนบาดเจ็บเหล่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้พี่ชายพวกเราประหลาดใจก็คือ
มันไม่มีร่องรอยการเบรก หรือรอยไถลของรถคันใหญ่นั้น ที่แน่นอนว่า ถ้าตกลงไปนั้น ก็ต้องมีร่องรอยให้เห็นบ้าง ร่องรอยเหล่านั้นหายไปไหน รวมถึงรถคันใหญ่นั้นด้วย พวกเราเต็มไปด้วยคำถามที่ทำเอาขนลุกขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อพี่ชายก้าวขึ้นมาบนรถ
ก็แทบไม่พูดไม่จาอะไร ปิดประตูรถพร้อมล็อกเรียบร้อย แล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้าออกไปทันที ตอนนั้นพวกเราไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น และทุกคนก็ไม่กล้าปริปากถามอะไรพี่ชาย ดูหน้าตาพี่เขาจะเครียดๆ เหมือนจะคิดอะไรอยู่ แถมยังขับรถเร็วกว่าเดิม เหมือนจะพาเราไปให้พ้นจากจุดนั้นโดยเร็วที่สุด จนล่วงเลยมาได้สักระยะ เราเห็นพี่ชายเริ่มผ่อนความเร็วลง แต่ที่ว่าเป็นทางถนนสายเล็กๆ ไม่กว้างมากนัก เลยทำให้จดจำเพื่อนร่วมทางได้ง่าย สิ่งที่เราเห็นจึงทำให้เราแทบอ้าปากค้าง ตกใจกับรถกระบะโฟร์วีลคันใหญ่ ที่ขับอยู่ข้างหน้าเรานั้น อาจเป็นคันเดียวกับที่ยางระเบิดตกข้างทางไปเมื่อครู่ก่อน เราจำได้ว่า หันหน้าไปมองพี่ชาย แต่ยังไม่ทันได้อ้าปากพูด หรือว่าถามอะไรออกมา พี่ชายก็รีบบอกเราว่าทุกคน พวกเราถ้าได้ยินเสียงอะไรหรือได้กลิ่นหรือว่าเห็นอะไรนิ่งๆกันไว้ จากนั้นพี่ชายรีบเร่งเครื่องแซงกระบะคันหน้าให้เร็วที่สุด แต่สิ่งที่เราต้องเผชิญทำเอาหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ โดยเฉพาะเราที่นั่งอยู่ด้านหน้า จากแสงไฟหน้ารถที่สาดส่องไปท้ายรถกระบะนั้น มันทำให้เราถึงกับเปิดตากว้างด้วยความตกใจ เพราะบนกระบะคันนั้นมีผู้โดยสารอยู่2คน
โดยพิงกับหลังห้องโดยสาร หันหน้ามาทางท้ายรถ ทำให้เราเห็นใบหน้าของทั้งสองคนนั้นอย่างชัดเจน เป็นชายกับหญิงซึ่งน่าจะเป็นแฟนกัน เพราะว่านั่งคุยกันอยู่ด้านหลัง ซึ่งดูว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ว่าแสงไฟสาดส่องเข้าไปใกล้ๆนั้น เราก็แทบช็อก เพราะใบหน้าของสองคนนั้นอยู่ในสภาพเละเทะยับเยินเหมือนล้มลุกคลุกคลานกันมา มีแต่รอยบาดแผลเต็มไปหมด ไหนจะเลือดสีแดงสด น้ำเหลืองที่ไหลออกมา ดวงตาที่สะท้อนแสงไฟแดงโลด จนเราไม่กล้ามอง ยิ่งไปกว่านั้น มันไม่ได้ผิดไปจากที่พี่ชายเราพูดเอาไว้ กลิ่นชวนสะอิดสะเอียนมาก ซากศพเน่าเปื่อย ก็ส่งกลิ่นโชยเข้ามาในรถอย่างรุนแรง พร้อมกับเสียงหมาที่พากันเห่าหอน และเมื่อรถของเราแซงขึ้นไปได้ เรากลับได้ยินเสียงหัวเราะโหยหวนอยู่ไม่ไกล เสียงหัวเราะนั้นประหลาดมาก ฟังดูเยือกเย็นยิ่งกว่าขนลุก ผมแทบชี้ฟูกันไปแล้ว เราเผลอเอียงตัวไปใกล้พี่ชาย ไม่กล้าเงยหน้าไปมองเส้นทาง ตอนนั้นเรากลัวมาก กลัวว่าจะเห็นรถคันเดิม สภาพศพเดิมๆ แต่ยังนับว่าโชคดี ที่หลังจากแซงขึ้นไปได้แล้ว รถของเราก็วิ่งเข้าเลนปกติ พี่ชายเหยียบคันเร่งอย่างเร็วเพื่อให้หลุดจากเส้นทางสายนั้น จากนั้นพอหลุดออกจากเส้นทางสายนั้นแล้ว เห็นอะไรนอนเปื่อยอยู่ข้างทาง พอสาดไฟเข้าไปใกล้ๆ แล้วเห็นว่าเป็นคน เราได้กลิ่นที่เหม็นกว่าที่เดิม พวกเรากลัวมาก จนชายคนนั้น ได้ลุกขึ้นมาวิ่งไล่ตามพวกเราสักระยะก็หายไปในกลีบควัน พอใกล้รุ่งเช้า พี่ชายได้แวะเข้าปั๊มใกล้ๆ เพื่อล้างหน้าล้างตา แล้วซื้อกาแฟ เตรียมออกเดินทางต่อ